ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศชาติไทยทวีชัยชโย
สิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวดที่สุด อาจทำให้เราแข็งแกร่งที่สุดนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดชาติลำชี จบแล้วชมละครชุดผีเสื้อสลับลายค่ะ